นิทานอีสปเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับองุ่น ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยดอกไม้ที่สดใสและต้นไม้ที่เขียวชอุ่ม มีสัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่อาศัยอยู่อย่างสงบสุข หนึ่งในนั้นคือสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ชื่อฟ็อกซ์กี้ ฟ็อกซ์กี้เป็นสัตว์ที่ฉลาดและมักจะหาวิธีการใหม่ๆ ในการหาอาหารอยู่เสมอ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวการผจญภัยของฟ็อกซ์กี้ในการหาผลองุ่นอันแสนอร่อยกันนะคะ เรื่องราวเริ่มต้นที่ในวันหนึ่งของฤดูร้อน ที่มีท้องฟ้าโปร่งใสและแสงแดดอันอบอุ่น ฟ็อกซ์กี้เดินทางผ่านป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และดอกไม้สีสันสดใส กลิ่นหอมของดอกไม้และเสียงนกร้องทำให้บรรยากาศในป่าสดชื่น และขณะนั้นเอง ฟ็อกซ์กี้ก็เริ่มรู้สึกหิวและมองหาของกิน มันเดินมาถึงสวนองุ่นที่สวยงาม สวนนี้มีต้นองุ่นที่โตเต็มที่ ผลองุ่นสุกงอมแขวนเป็นพวงอยู่บนต้น ฟ็อกซ์กี้มองเห็นพวงองุ่นอันงดงามและรู้สึกอยากกินองุ่นหวานๆขึ้นมาทันที ฟ็อกซ์กี้กระโดดขึ้นสุดแรงเพื่อคาบพวงองุ่น แต่มันก็กระโดดไม่ถึง มันพยายามหาวิธีการต่างๆ พยายามปีนต้นองุ่นบ้าง เขย่งขาบ้าง แต่ก็ยังไม่ถึงพวงองุ่นสักที ฟ็อกซ์กี้เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้ แต่ความหิวกระหายทำให้มันไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ขณะที่ฟ็อกซ์กี้กำลังพยายามคาบองุ่น มันพบกระรอกน้อยตัวหนึ่งที่กำลังเก็บถั่วอยู่ใกล้ๆ กระรอกน้อยเห็นฟ็อกซ์กี้แล้วถามว่า
ฟ็อกกี้ เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ข้ากำลังพยายามจะคาบองุ่นพวงนั้น แต่ข้าก็กระโดดไม่ถึงเลย
บางครั้งเราก็ต้องหาวิธีการที่แตกต่างออกไป ลองใช้กิ่งไม้ยาวๆดูสิ
ฟ็อกกี้ฟังคำแนะนำของกระรอกน้อยและลองใช้กิ่งไม้สอยพวงองุ่น แต่พวงองุ่นก็ยังคงอยู่สูงเกินไป ฟ็อกซ์กี้นั่งพักใต้ต้นองุ่นด้วยความเหนื่อยล้าและหงุดหงิด มันคิดหาวิธีการใหม่ๆในการคาบองุ่น และขณะนั้นเองก็มีนกน้อยสีฟ้าตัวหนึ่งบินลงมาถามด้วยความเป็นห่วงว่า
ทำไมเจ้าดูเหนื่อยล้าเช่นนี้ เจ้าทำอะไรอยู่
ข้ากำลังพยายามจะคาบองุ่นพวงนั้น แต่ข้ากระโดดไม่ถึงเลย
บางครั้งเราก็อาจจะต้องยอมรับว่าไม่สามารถได้ทุกอย่างที่ต้องการ แต่หากเจ้ายังพยายามอยู่ เจ้าก็อาจจะพบวิธีใหม่ๆ ที่ทำให้เจ้าประสบความสำเร็จได้นะ
ฟ็อกซ์กี้คิดตามคำพูดของนกน้อย มันรู้สึกเริ่มมีหวังขึ้นมาอีกครั้ง แต่มันก็เริ่มเหนื่อยและหงุดหงิด ในที่สุด ฟ็อกซ์กี้ก็พูดออกมาอย่างหงุดหงิดว่า
องุ่นพวกนี้คงเปรี้ยวและไม่อร่อยแน่ๆ ข้าไม่อยากกินมันหรอก
แล้วมันก็เดินจากไป ปล่อยให้พวงองุ่นยังคงอยู่บนต้น นกน้อยมองฟ็อกซ์กี้เดินจากไปด้วยความเสียดาย และคิดในใจว่า บางครั้งการยอมรับความล้มเหลวและเรียนรู้จากมันเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่า บางครั้งที่เราไม่สามารถได้สิ่งที่เราต้องการ เราก็มักจะหาข้ออ้างหรือเหตุผลมาปลอบใจตัวเองว่าสิ่งนั้นไม่ดี ก็เพื่อที่จะปกปิดความผิดของเรา บางครั้งเราก็ต้องรู้จักยอมรับความล้มเหลวหรือความผิดพลาด เพื่อที่จะเริ่มต้นหาทางออกใหม่ๆ และนั่นก็อาจทำให้เราพบกับวิธีที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในที่สุด เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับองุ่น อย่าลืมติดตามเรื่องราวและบทเรียนดีๆจากนิทานอีสปในตอนต่อไป หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเรานะคะ บ๊ายบาย